บ้านเฮาให้โชคสวัสดีซี่สู้ผู้สุขคนครับผม มื้อนี้สิมาตามแนวทางลาวพัฒนาของสุดใจงวด วันจันทร์โอ้ วันพุธที่ยี่สิบเจ็ด มีนาสองห้าหกเจ็ดบอกผิดเนาะพี่น้องวันจันทร์ก็ออกแล้วไปแล้วเมื่อคืนนี่ วันพุธที่ยี่สิบเจ็ด มีนาสองห้าหกเจ็ด ลาวพัฒนาเมื่อคืนนี่ก็ออก เลขออกตัวเก้าออกตัวกกตัวเก้าเนาะพี่น้อง ส่วนบนก็ออกหาแปดตัวเก้า ส่วนล่างอัน มือวันศุกร์กันออกสองแปด เอ้า มือวันจันทร์มือวันจันทร์ออกสองแปด แม่นบ่ล่ะ เมื่อคืนนี้เรียกลาวพัฒนามันออกวันจันทร์มือวันศุกร์ออกสองแปด มือวันศุกร์ออกสองแปดมือวันจันทร์ออกแปดสองเลขออกตัวเก่าตัวเดิม เอามันลืมจำผิดเนาะพี่น้องขอโทษขออภัยหลาย กระเบื้องเอาตามนี่แหละพี่น้องว่าเลขมันออกตัวใด เอฟ ซี ที่ติดตามก็คิรู้ว่าเลขมันออกตัวใดเนาะพี่น้องเนาะ ก็เว้าผิดเว้าถูก ของสุดใจนี่เข้ามาแล้ว สี่งวด
ที่งวดแล้วหกงวดมันว่าหกงวดแล้ว
ฮะ เข้าหกงวดล่ะ ไม่ แม่นบ่มันจำผิดบ่ขนาดได้ลงคู่งวดคู่งวดได้นี่ ขนาดได้ลงให้ เอฟ ซี คู่งวดได้นี่หกงวดละบ่เอ้า หกกับหก มันก็จำมันก็ เข้ามาทุกงวดมันก็ลืมเนาะพี่น้องเนาะว่ามันสี่เป็นหก ส่วนเลขวิ่งก็ให้แปดกับหกก็เข้าที่แปดเข้าตัวเน้นพร้อม ส่วนจับคู่งวดนี้เป็นตัวกลับเพราะว่าเลขมันออกตัวเก่าตัวเดิม มาเน้นแปดสี่ มาเข้าตัวกันตัวร่อง เอฟ ซี กับขี่โซกมานกันอยู่ดอก ถึงอีกเข้าตัวร่องก็ได้แม่นเข้าไปกลับมันกะบ่ขาดพี่น้องเก้าคู่เก้าหางนี่ก็ได้ เลขมันออกนี่ เลขมันออกตัวเก้า ห้าแปดกับห้าแปดคือเก่า วันศุกร์กับห้าแปดวันจันทร์ก็ยังมาห้าแปดอีก บาดในเลขล่างมันออกสองแปดบาดนี้มันมาแปดสอง กับตัวเก่าตัวเดิมคือเก่า บ่เปลี่ยนแปลงหยัง พี่น้องท่านใดจะเข้ากลุ่ม เข้ากลุ่มฟรีนะพี่น้องเด้อเข้ากลุ่มฟรี กับ ไอ ดี ไลน์เข้ามาได้ กับ ไอ ดี ไลน์เข้ามาได้เด้อพี่น้องเด้อ เข้ากลุ่มฟรีข้างบนนี่ที่เป็นเบอร์โทรเบอร์โทรนี่ก็ ศูนย์เก้าสอง เก้าหนึ่งแปดศูนย์เจ็ดเจ็ดเจ็ด ส่วน ไอ ดี ไลน์ก็ ศูนย์แปดศูนย์แปด ห้าเจ็ดหกหกแปดศูนย์ หาพี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอตัวนี้นะครับเด้อ เข้าฟรีพี่น้อง บ่ได้เสียเงินบ่ได้เก็บเงิน วันพุธ ยี่สิบเจ็ด มีนา หกเจ็ด มาเบิ่งเลขติดเลขวิน เลขติดเลขวินบนล่าง สี่ ห้า หก หนึ่ง สอง สาม อ่ะมาเบิ่ง ถ้าจับเต็มชุดเต็มคู่มันจะได้เก้าคู่เก้าหาง เบิ่งกันให้ดีๆว่างวดที่เจ็ดจะเดือนต่อบ่ งวดที่แปดจะเดือนต่อบ่ บนล่าง
บ่มีร่างลง
แม่สิขี่ต่ออยู่
สลับไง
บนล่างวิ่งรูด สอง ห้า บนล่างวิ่งรูดสองกับห้า เน้นที่สอง สองกับห้าเน้นที่สอง ส่วนจับคู่บนล่าง หนึ่งสี่ สองสี่ สี่สองพี่น้องสี่สอง มาสองสี่ยังได้สี่สอง กับ บนล่างไปกลับคือเก่าล่ะพี่น้องกลับตัวคือเก่า คืองวดที่แล้วก็เข้าตัวกลับเลขออกห้าแปด กลับตัวคือเก่า หาหนึ่ง
เกิดมาเป็น
ห้าสอง
นึกยังไม่ย่อยเลย
ห้าสาม
แอบกินหรือเปล่า
หกหนึ่ง หกสอง หกสาม ที่นี่ก็มีเลขสามตัวได้พี่น้องมีเลขสามตัว ที่มีสองคู่ หนึ่ง หนึ่งห้าสองเมื่อคืนก็ซื้อตัวนี้ละเมื่อคืนนี่ หนึ่งห้าสอง หกห้าสาม ส่วนสามตัวเน้น หนึ่งห้าสอง เป็นหยังจังเน้นหนึ่งห้าสอง เพราะว่า ตัวเน้นฟันธง ห้าสองตัวเดียวเม็ดเดียว เมื่อที่เราก็ไม่ได้เข้าตัวเน้นได้พี่น้องเด้อ ตัวกันตัวร่องกับยาปลายาทิม ตัวกันตัวร่องก็ได้ เมื่อที่แล้วก็ไม่ได้เข้าตัวเน้น
จริง
เน้นที่ห้า สอง เลขสามตัวก็หนึ่งห้าสอง เอาพี่น้องแคปหน้าจอนะครับเด้อ ของสุดใจพารวยเข้ามาแล้วเจ็ดงวดมัน เบิ่งงวดที่แปดจะเดินต่อบ่ ส่วนเลขติดเลขวิ่นกับสี่ห้าหกหนึ่งสองสาม บนล่างวิ่งรูดสองกับหาเน้นที่สอง
ว่าแล้วสิเค
ส่วนจับคู่ก็มีสี่หนึ่งสี่สองสี่สามห้าหนึ่งห้าสองห้าสามหกหนึ่งหกสองหกสาม เน้น ห้าสอง ส่วนเลขสามตัวกับตัวเน้นนี่ก็คือหนึ่งห้าสองตัวเน้นตัวร่องก็คือหกห้าสามพี่น้องเขาแคปหน้าจอตามนี้นะครับได้ มักชอบตัวใดกับพิจารณาเบิ่งบ่มักกับพานได้พี่น้องได้ตัวเลขเป็นแค่แนวทาง เอาขอให้เดินต่อเป็นงวดที่แปดเด้อ เอาก็จะลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ้านเฮาให้โชค คลิปหน้าพ้อกันใหม่สำหรับคลิปนี้บ้านเฮาให้โชคสวัสดีครับผม